คุณผู้ชมคะ ในช่วงหน้าฝนสุดชุ่มฉ่ำอากาศเย็นสบาย ท่องเที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครสัปดาห์นี้ ไม่พลาดพาคุณผู้ชมบุกบาฟาดงมาร่วมผจญภัยสุด adventure กันที่จังหวัดนครนายกค่ะ เพราะกิจกรรมแรกของเรานะคะ คือกิจกรรมโหนสลิงผ่านม่านน้ำที่แสนตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียวเอามากๆเลยล่ะค่ะ ว่าแต่หวาดเสียวขนาดนี้เขามีอุปกรณ์ safety ให้เรายังไงบ้าง ไปสอบถามพี่ไก่เจ้าของสาริกาเอ็กซ์พลอเรอร์กันดีกว่าค่ะ
ก่อนที่เริ่มกิจกรรมเนี่ยเราจะมีวิธีการ safety ยังไงบ้างคะพี่ไก่คะ
ค่ะ เราจะมีอุปกรณ์ safety ให้นะคะ
ค่ะ
มีชุด harness นะคะตัวนี้เราก็จะมี
ค่ะ
trigger eight นะ carabiner ตัวนี้ซึ่งจะเป็นตัว
อ่า ค่ะ
safe ล็อกอุปกรณ์ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการสอนวิธีว่าทำยังไง
อืม ค่ะ
ในการทรงตัวนะคะว่า
ค่ะ
รับมือกับความสนุกยังไง
อุปกรณ์ safety ดีดีแถมมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทั้งบนหอแล้วก็รอรับข้างล่างอีกด้วยละค่ะ สบายใจหายห่วงอย่างนี้ก็มันให้เต็มที่ไปเลยนะคะ แถมด้วยกิจกรรมโรยตัวลงจากหอที่ความสูงเท่ากับตึก 4 ชั้นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม โหดไหมล่ะคะ แต่ไหนๆก็มาแล้วค่ะ ต้องจัดไปให้สุดอย่าหยุดที่ความกลัวค่ะ กรีดลั่นสนั่นป่ากับความสูงสุดหวาดเสียวกันไปแล้ว เรามามันกันต่อด้วยกิจกรรมประลองความเร็วกับรถโกคาร์ทค่ะ เหมาะกับทุกคนนะคะที่ชอบความเร็ว ชอบการบังคับรถบนทางโค้ง เพราะกิจกรรมนี้นะคะ จะทำให้คุณผู้ชมได้ทั้งสนุก แล้วก็ลุ้นระทึกตื่นเต้นตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ และกิจกรรม adventure สุดท้ายที่พลาดไม่ได้หากมาเยือนนครนายกนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมขับรถ ATV ค่ะ เพราะเส้นทางที่ขับผ่านไม่เหมือนที่ไหนที่เคยสัมผัสมาก่อนค่ะ ต้องผ่านทั้งด่านลำธารเนินทดสอบใจ ผ่านสวนผลไม้ แถมยังได้ชมกวางเลี้ยงเศรษฐกิจที่สามารถแวะป้อนผลไม้ หรือถ่ายรูปเก๋ๆได้อีกด้วยละค่ะ บรรยากาศแสนชุ่มฉ่ำตลอดเส้นทาง 8 กิโลเมตร สีเขียวขจีของใบไม้ต้นหญ้า เวลา 40 นาทีนี้ช่างผ่านไปเร็วจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรม adventure ดีๆที่จังหวัดนครนายกนะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะมาสัมผัสความสนุกโคตรมันฮาแบบเกมค่ะก็สามารถมาได้ที่จังหวัดนครนายกนะคะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกับกรุงเทพมหานครเพียงท่านขับรถมาไม่เกิน2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะและในสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมท่องเที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครที่ไหนนะคะสามารถติดตามได้ที่นี่ที่เดียวค่ะสนามเป้าเมาส์ข่าวสำหรับวันนี้บ๊ายบาย